ใครอยากเป็นเศรษฐีให้โฟกัสทำตาม สิบ ข้อนี้นะครับ เป็นคำแนะนำและข้อคิดจากคุณ Jack Ma ผู้ก่อตั้ง Alibaba ครับ ข้อหนึ่งครับ จงหลงไหลในสิ่งที่ทำนะครับ ตอน Jack Ma เนี่ยนำเสนอแนวคิดของบริษัท Alibaba ครั้งแรกครับ เขานำเสนอพลังงานด้วยความเต็มสูบ และด้วยความเชื่อมั่น และด้วยความหลงไหล จะเป็นยักษ์ใหญ่ในอนาคตนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เขาก่อตั้งนะครับ โดยต้องถึงเป็นเป็นถึงบริษัทระดับโลกครับ ไม่ใช่แค่บริษัทระดับประเทศนะครับ และต้องเรียนรู้การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องติ้งใหญ่นะครับ แล้วก็หลงไหลในสิ่งที่คุณทำด้วยนะฮะ ข้อที่สองครับ เลิกบ่นนะ และจงมองหาโอกาสนะครับ Jack Ma บอกว่าครับ คนเราสามารถมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่จากคำบ่นเหล่านี้นะครับ มองว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร และโอกาสจะมีอยู่ในนั้นอยู่เสมอนะครับ คนที่บ่นมักจะมองไม่เห็นโอกาสครับ แต่คนที่มองหาโอกาสจะไม่บ่นนะครับ อะไรที่เป็นปัญหานั่นแหละคือธุรกิจนะครับ ข้อที่สามครับ จงให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งครับ Jack Ma ได้เรียงความสำคัญอันดับนะ อันดับความสำคัญนะครับ หนึ่งครับก็คือลูกค้านะฮะ สองเนี่ยก็คือพนักงานนะครับ สามเนี่ยก็คือผู้ถือหุ้นนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ครับ เขามีประสบการณ์คือเวลาเจอวิกฤตเนี่ยนักลงทุนจะหนีเป็นรายแรกนะครับ ในขณะที่ลูกค้าและพนักงานเนี่ยยังอยู่กับเขานะ เพราะฉะนั้นทำธุรกิจก็ต้องโฟกัสที่ลูกค้าเป็นอันดับแรกนะครับ ข้อที่สี่ครับ ใช้ชื่อดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ อยากให้บริษัทเนี่ยมีชื่อเป็นสากลนะครับ แล้วก็เรียกชื่อง่ายได้ด้วยนะครับ เขานึกถึงชื่อ Alibaba ออกนะครับ เขาตัดสินใจนำไอเดียเนี้ยไปถามเพื่อนๆครับ และได้รับ feedback ตอบกลับมาว่ารู้สึกคุ้นเคย คุ้นชินนะครับ แล้วก็เป็นชื่อดี ตัวละคร Alibaba ครับ เป็นหนึ่งในตัวละครในนิทานนะครับ เป็นพ่อค้าที่ใจดีที่ชอบช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ท่านครับ ถ้าท่านจะทำธุรกิจอยากเป็นเศรษฐีครับ คิดชื่อง่ายๆ จำง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดยาก ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ต้องเป็นชื่อที่ดี แล้วก็จำง่ายด้วยนะครับ ข้อที่ห้าครับ มุ่งเน้นและมุ่งเน้นนะครับ ข้อนี้ครับ ทางคุณ Jack Ma นะครับ ก็ได้บอกว่าในฐานะที่เป็น ซี อี โอ ของบริษัทขนาดใหญ่ครับ แน่นอนว่าเราต้องมีโอกาสในการทำธุรกิจมาเยอะแยะมากมายนะครับ เข้ามาใน ในชีวิตเขานะครับ แต่ถ้าเขารับทุกโอกาสครับ เขาอาจจะต้องเผชิญกับปัญหา โอ้โห เป็นหมื่นเป็นพัน ปัญหาแน่นอนนะครับ เขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วครับ เราต้องโฟกัสนะครับ แล้วก็มุ่งเน้นกับงานที่ทำนะครับ และสิ่งที่เราทำให้เป็นถึงที่สุดก่อน ไม่ต้องจับทุกโอกาสครับ ปล่อยให้โอกาสเป็นของคนอื่นบ้าง เราโฟกัสแล้วก็มุ่งเน้นในสิ่งที่เราทำนะครับ ข้อที่หกครับ มีแรงบันดาลใจตลอดเวลานะฮะ Jack Ma นะครับได้รับแรงบันดาลใจจากหนังเรื่องนึงครับเขาเรียนรู้แล้วก็ในเรื่องของการที่จะพูดต่อสาธารณะครับจากหนังเรื่องของเอ่อ The Bodyguard นะครับและก็เรียนรู้จากเอ่อ The Godfather นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์ที่เขาชอบนะครับนั่นก็คือเรื่องของ Forrest Gump นั่นเองนะครับเพราะครับจงมีแรงบันดาลใจจากภายในจงมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำธุรกิจแล้วก็ใช้ชีวิตนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ ข้อที่เจ็ดอย่าสนใจเสียงแทรกเล็กๆน้อยๆนะครับเสียงนกเสียงกานะครับ Jack Ma ครับเคยนำเสนอแนวคิดตัวอาลีเปนะครับซึ่งก็มีคนไม่น้อยครับที่ไม่ได้เห็นด้วยกับความคิดเขาเลยครับและยังบอกว่ามันเป็นความคิดที่ไร้สาระสิ้นดีนะครับแต่วันนี้ครับเขาก็ได้พิสูจน์เห็นแล้วครับว่าเขาคิดถูกครับเพราะมีคนใช้อาลีเปเนี่ยเป็นหลัก ร้อยล้านคนพันล้านคนเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่แปดครับ โฟกัสนะฮะให้โฟกัสที่วัฒนธรรมองค์กรนะครับก็บอกว่า Alibaba ครับต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่คนในบริษัทเนี่ยต้องชอบช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกัน เป้าหมายของ Alibaba ครับไม่ใช่แค่ทำกำไรครับ แต่นะครับเขายังมองในเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรให้คนในองค์กรเนี่ยมีการพัฒนาตนเองนะครับและก็มองถึงเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันนะครับองค์กรเนี่ยขับเคลื่อนด้วยลูกค้านะครับแล้วก็กลไกสำคัญก็คือพนักงานเพราะฉะนั้นก็ต้องโฟกัสเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรให้ทุกคนเนี่ย มีเป้าหมายเหมือนกันแล้วก็มุ่งเน้นที่จะทำงานให้เกิดประสิทธิภาพไปถึงเหมือนกันนะครับข้อที่เก้าครับ ฝันของคุณต้องมีชีวิตชีวาอยู่เสมอนะครับ Jack Ma บอกว่าครับเคล็ดลับของ Alibaba คือต้องทำให้ความฝันเนี่ยมีชีวิตอยู่ตลอดเวลาครับเพราะสักวันฝันนั้นก็จะกลายเป็นจริงนะครับต้องมีความฝันต้องมีเป้าหมายนะครับต้องมีจินตนาการก็ว่ากันว่าจินตนาการสำคัญกว่าความคิดครับแต่จินตนาการเพียงอย่างเดียวไม่พอนะครับมีจินตนาการแล้วก็ต้องลงมือทำครับเพื่อให้จินตนาการนั้นความฝันนั้นกลายเป็นจริงนะครับและข้อสุดท้ายนะครับอันนี้สำคัญนะครับถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีคุณอยากรวยนะครับ ทำความคุ้นเคยกับคำถูกปฏิเสธครับแน่นอนครับเวลาเราลงทุนเวลาเราทำธุรกิจเราไปหาลูกค้าไปหานักลงทุน ต้องมีคนไม่เห็นด้วยมากกว่าคนเห็นด้วยนะครับ Jack Ma เองครับเขาเคยมีประสบการณ์นะครับในการไปสมัครงานนะครับโอ้กว่า สามถึงสี่สิบ บริษัทนะครับ ไม่ได้รับนะครับไม่ได้รับการ เข้าทำงานด้วยนะครับเขาเองครับก็ยังเคยถูกปฏิเสธครับจากมหาลัยฮาร์วาร์ดนะครับถึงสิบรอบเช่นกันครับถึงอย่างนั้นครับเขาก็ไม่ยอมแพ้แล้วก็ เปลี่ยนการถูกปฏิเสธให้เป็นแรงบันดาลใจครับเวลาเราโดนปฏิเสธก็กลับมาดูครับว่าเราต้องปรับอะไรต้องเพิ่มอะไรต้องเสริมศักยภาพเสริมเขี้ยวเล็บอะไรให้กับตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าท่านอยากเป็นเศรษฐีนะครับให้ลองโฟกัสสิบข้อนี้จากแนวคิดเคล็ดลับคำแนะนำจากคุณ Jack Ma นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ท่านนะครับฝากกด subscribe กดติดตาม และก็กดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับ รวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วย เราจะได้เรียนรู้แนวทางในการที่จะลงทุน แนวทางในการที่จะทำธุรกิจเพื่อโอกาสทางการเงินที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันครับ วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ